สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะคุณผู้ชมเห็นน้องแกะที่อยู่ด้านหน้านี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าเราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ย่านลาดพร้าวนี่เองค่ะ ปรากฏว่าที่นี่นะคะ มีร้านที่น่าสนใจอยู่ร้านหนึ่งมีชื่อว่าเด็กเลี้ยงแกะ แล้วก็มีน้องแกะเหล่านี้ละค่ะที่มาสร้างสีสันให้กับร้านอาหารแห่งนี้ค่ะ
I'm happy, my cares have flown away, a new day with nothing in the way, and darling, let's dance together till morning.
คุณผู้ชมคะต้องยอมรับเลยนะคะว่าทันทีที่เข้ามาภายในร้านแห่งนี้นะคะ ที่มีชื่อว่าเด็กเลี้ยงแกะแล้วเนี่ยเหมือนกับมาสวนสัตว์ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่าจะเห็นมีทั้งห่านไหมห่านหรือเป็ดก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมาถามเจ้าของร้านกันอีกที แล้วก็นอกไปจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีกระต่ายอีกด้วย แล้วก็มีไก่กุ๊กกุ๊กด้วยเยอะแยะไปหมดเลย คุณยงยุทธค่ะ ซึ่งเป็นหุ้นส่วนของร้านนี้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เหมือนสวนสัตว์เลยนะคะ
คือจริงๆแล้วทางร้านตั้งใจให้ลูกค้าที่มาทานอาหารเนี่ยใกล้ชิดกับธรรมชาติมากก็เลยยกฟาร์ม ลักษณะของคอนเซปต์ก็คือเอาสวนผึ้งยกมาไว้กรุงเทพครับเพื่อให้ลูกค้าได้ใกล้ชิดกับมีแกะมีกระต่ายมีเป็ดมีไก่แจ้อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ลูกค้าได้ให้อาหารแล้วก็กินข้าวกับบรรยากาศฟาร์มไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนแรกลูกค้ามาใหม่ๆก็ถามว่าที่ร้านเนี่ยตั้งชื่อเด็กเลี้ยงแกะเพราะอะไรหรือว่าจะหลอกลูกค้าว่าไม่มีแกะแต่ว่าเราตั้งใจให้มีแกะจริงๆ ก็เลยหลังจากที่หายน้ำท่วมไปแล้วเราก็เลยเอาแกะมาลงจริงๆครับเพราะตอนที่น้ำท่วมไม่สามารถเอาแกะมาลงได้เพราะว่ากลัวที่ร้านโดนน้ำท่วมเหมือนกันแล้วกลัวแกะจะเป็นโรคเท้าเปื่อยกัน
และจะว่าไปแล้วค่ะหลายคนก็อาจจะเป็นห่วงขึ้นมานะคะ ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วน้องแกะเนี่ยคือเป็นสัตว์ที่อยู่ในเมืองหนาวใช่ไหมคะ แล้วพอมาอยู่เมืองร้อนๆอย่างเมืองไทยเนี่ยเป็นยังไงอะคะการดูแลเขา
ก็อย่างที่หลับที่นอนของเขาเนี่ยเราก็ติดตั้งพัดลมไว้เปิด 24 ชั่วโมงเลย ถ้าเกิดหน้าร้อนจริงๆไม่ไหวทางร้านก็อาจจะเปิดแอร์ให้เขาทำกระจกทำอะไรอยู่ในบ้านสีเขียวที่อยู่ด้านหลังรายการเนี่ยนะฮะแล้วก็จะทำเป็นห้องแอร์ให้เขาแต่ทางคุณหมอที่เขาอยู่ทางสระบุรีที่เป็นคนส่งแกะให้ที่ร้านนะครับเขาบอกแล้วว่าแกะสามารถอยู่ได้เราก็เลยลองดูก่อน
ตอนนี้นะคะคือเปิดร้านไปได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้ว ยังไม่มีอันตรายที่เกิดขึ้นกับน้องแกะเหล่านี้
ใช่ครับยังไม่มีอันตรายเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีคนดูแลอยู่ตลอดเวลาครับอย่างแกะเนี่ยเดือนหนึ่งก็ต้องอาบน้ำ2ครั้ง ครับผมแล้วก็อย่างกระต่ายเนี่ยก็จะมีคนให้อาหารให้อะไรอยู่แล้วฮะแต่ที่ห่วงก็คือเวลาลูกค้ามาทานข้าวเนี่ยบางครั้งเอาผักเอาอะไรไปให้แกะกินให้กระต่ายกินผมก็เลยต้องมีมาตรการที่แบบว่าป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเขาจะเป็นอะไรกัน
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะมาทานที่นี่นะคะ ก็มากันได้เลยค่ะ แล้วก็ได้มาสัมผัสกับน้องแกะน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วเราเข้ามาที่เรื่องของอาหารกันบ้างเลยนะคะ ตัวนี้กินไม่ได้นะคะ นี่เป็น prop เฉยๆนะ นี่ก็เป็น prop นะ <laughs> เมนูหลักที่จะโชว์ให้ชมกันในวันนี้นะคะ ก็คือ 4 เมนูนี้เลย อยากจะให้อธิบายก่อนเลยค่ะ ว่าอะไรที่เป็นพระเอกอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 หรือยังไงเรียงมา
อันดับหนึ่งผมก็ต้องให้ต้องเกริ่นมาก่อนว่าพ่อครัวที่ร้านเนี่ยเขามีประสบการณ์ทำอาหารจีนมาเกือบประมาณ30กว่าปีแล้วครับทำมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะแล้วก็อยู่กับเรามานานหนึ่งก็คือปลากระพงนึ่งซีอิ๊วครับซึ่งเป็นสูตรของเขาเองตระกูลเขาเองเขาเป็นคนคิดค้นของเขาเอง รสชาติอาจจะเข้มข้นกว่าที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับลองดูนะฮะส่วนอย่างที่สองเนี่ยเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ ก็เป็นสูตรของเขาอีกเหมือนกัน ส่วนอย่างที่สามเนี่ยจะเป็นขออีจานเป็นอาหารที่แบบลักษณะให้ลูกค้าได้กินแบบว่าทานเล่นไปเรื่อยๆครับคล้ายๆยำสามกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราจะดัดแปลงออกมาเป็นแบบกึ่งน้ำเชื่อมนิดๆเค็มๆมันๆให้ลูกค้าทานเล่นกินเป็นกับแกล้มอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนอย่างที่สี่ก็เป็น สลัดไก่มะนาวครับอันนี้จะเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งบ่อยหน่อยใช่ฮะเพราะมันทานง่ายเด็กก็ชอบครับ ไก่ทอดชุบแป้งแล้วก็มายองเนสอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กจะทานง่ายครับสำหรับลูกค้าที่มาที่ร้าน ครับ
คุณผู้ชมคะเท่าที่พูดคุยกันตรงนี้นะคะ นี่เป็นเพียงแค่ 4 อันดับอาหารยอดนิยมของที่ร้านแห่งนี้เด็กเลี้ยงแกะนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมนูก็ยังมีอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสามารถมาทานกันได้เลยนะคะ แล้วก็มาชื่นชมธรรมชาติที่สวยงาม มาดูความน่ารักของสัตว์เลี้ยงต่างๆ กันได้เลยนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าสัตว์เลี้ยงจะเข้ามาอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะ ก็คือ อาจจะมีเรื่องของมลพิษนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ารถค่อนข้างติดเหมือนกันเนื้อบริเวณลาดพร้าว แต่ทางร้านก็มีการดูแลน้องสัตว์เหล่านี้เป็นอย่างดีด้วย
ใช่ครับ ก็อย่างตอนนี้ลูกค้าบางท่านที่มาทานอาหารในร้านเนี่ยก็บางครั้งบอกเข้ามาก็เหมือนลืมถนนใหญ่ลืมซอยลืมตึกอะไรไปเพราะว่าพอเข้าไปในลึกๆส่วนของลึกๆของร้านเข้าไปเนี่ยมันจะเริ่มอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นฮะไม่ว่าจะเป็นโซนห้องคาราโอเกะหรือว่าจะเป็นโซนที่อยู่ในห้องแอร์ทางร้านของเราเนี่ยเราทำเป็นบ้านแบบแนวยุโรปอยู่แล้วครับมีโซนห้องสมุดห้องรับแขกแล้วก็ ห้องเก็บอุปกรณ์ฟาร์ม
เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ก็สามารถแวะกันมาได้เลยนะคะ ที่ร้านแห่งนี้ที่มีชื่อว่าเด็กเลี้ยงแกะนะคะ เปิดทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับตั้งแต่5 โมงเย็นถึงตี 1ของทุกวันครับ ครับผม
ก็ใครที่สนใจสามารถมาชมมาชิมกันได้เลยนะคะ และนอกเหนือไปจากนี้แล้วต้องบอกว่าร้านนี้เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวจริง ๆ ค่ะ และนี่คือเจาะทั่วไทยประจำวันนี้นะคะ ขออนุญาตทานอาหารก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ชื่นชมความน่ารักของสัตว์น้อยเหล่านี้นะคะ ถือโอกาสนี้ลาคุณยงยุทธด้วยเลยขอบคุณค่ะ
You're so graceful and me, a clown disgraceful we are, a perfect match you can see. There's no one as happy as I am. I feel like a king in old Siam.